สวัสดีค่ะ ติดตามการ Update สถานการณ์ประจำวัน COVID-19 จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะกับดิฉันนุจรีอนุนิมิตรานนท์ค่ะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และวันนี้เองดิฉันก็อยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนายแพทย์ภาสกร สวัสดิรักษ์นะคะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเรื่องของลายสวนดอกนะคะ เราไป Update สถิติที่น่าสนใจประจำวันนี้กันก่อนค่ะ
ครับผมสำหรับสถานการณ์ COVID-19 สำหรับวันนี้นะครับของทั้งโลกนะครับเราก็พบจำนวนผู้ป่วยทั้งหมด สองล้านห้าแสน กว่าเคสนะครับในใน สองล้านห้าแสน เคสนี้เป็นจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับแล้วก็หายดีประมาณ หกแสนเก้าหมื่น คนนะครับ สำหรับประเทศนะครับที่มีผู้จำนวนผู้ติดเชื้อสูงที่สุดก็ยังคงเป็นสามประเทศเช่นเดิมก็คือสหสหรัฐอเมริกานะครับประเทศสเปนแล้วก็อิตาลีเช่นเดิมนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับเป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด รายนะครับมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่สิบแปด รายนะครับรักษาอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด หกร้อยห้าสิบห้า รายหายแล้ว สองพันหนึ่งร้อยแปด รายครับ สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีว่า สิบสาม วันมาแล้วนะครับที่ไม่ได้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเลยนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อของเราอยู่ที่ สี่สิบ ราย จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มอยู่ที่ ศูนย์ รายครับ และสำหรับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ของเรานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับก็พบว่าคนไข้ที่มีมีความเสี่ยงปานกลางถึงสูงนะครับมีมาตรวจจำนวนสองรายนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็รอผลตรวจอยู่หนึ่งรายเป็นที่น่ายินดีเช่นกันนะครับว่าเราก็ยังไม่พบจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะและทั้งหมดก็คือการรายงานสถิติประจำวันนะคะ ที่ทางคณะแพทยศาสตร์ก็ได้นำมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านได้ทราบกันอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ
ครับ
เมื่อสองวันที่แล้วค่ะอาจารย์หมอคะเราได้พูดคุยกับอาจารย์อรินทยาเรื่องของการรับส่งยาทางไปรษณีย์ทีนี้ก็มีคนถามเข้ามาในเรื่องของการ add ไลน์แอปพลิเคชันสวนดอกนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าหลายๆคนก็ไม่อยากที่จะเข้ามาโรงพยาบาล เพราะว่ากลัวการระบาดของโรคโควิดนะคะก็เลยถามว่า
ครับ ครับผม
เอ๊ะ แล้วจะทำการ add ไลน์สวนดอกแอปพลิเคชันนี้ยังไงนะคะแล้วก็ในส่วนของไลน์สวนดอกแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
จะสามารถอำนวยความสะดวกอะไรบ้างให้กับผู้ป่วยที่มาใช้โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ
ครับ
วันนี้เราจึงอยากจะให้ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ ได้ช่วยบอกเราในส่วนของสวนดอก ไลน์แอปพลิเคชันนี้นะคะ เริ่มต้นเลยนะ อันเนี้ย ไลน์ตัวเนี้ยมันคืออะไรแล้วมันใช้อย่างไรอาจารย์หมอคะ
ครับสำหรับตัว ไลน์สวนดอกแอปพลิเคชันนะครับก็จะเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปนะครับสามารถที่จะเข้าถึงการบริการของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้ดีมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็จะสอดคล้องไปตามวิสัยทัศน์และก็พันธกิจของคณะนะครับที่จะก้าวไปสู่การเป็น
ค่ะ
Digital Faculty แล้วก็ Digital Hospital นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าตัว ไลน์ ของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเรามีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อืม
สำหรับตัว ไลน์ นะครับเนื่องจากว่าเป็น Official Account นะครับการที่เราจะเพิ่ม
ค่ะ
Account ของสวนดอก Hospital เข้าไปนะครับให้กดที่ตรงตำแหน่งปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับหรือว่า Add Friends นะครับแล้วก็เข้าไปที่ตำแหน่งของ
อืม
Official Account นะครับจากนั้น
ค่ะ
พิมพ์คำว่าสวนดอก Hospital นะครับ S U A N D O K นะครับก็จะขึ้นเหมือนอย่างในรูปนะครับ
ค่ะ
จากนั้นกด Add Friend เข้าไปนะครับพอ Add Friend เสร็จปุ๊บนะครับเราก็แค่นี้เองนะครับไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับเราก็จะเห็นเมนูหน้านี้นะครับมีเมนูมีปุ่มให้เลือกเหมือนอย่างที่เราเห็นในรูปนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ เราก็ต้องไปคลิกในส่วนของการลงทะเบียนตรวจก่อนอันดับแรกใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะ
ก่อนที่ก่อนที่เราจะลงทะเบียนตรวจได้นะครับตอนนี้เรากับโรงพยาบาลเป็นเพื่อนกันละนะครับแต่ว่าเรายังโรงพยาบาลยังไม่รู้ว่าเราเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็จำเป็นที่จะต้องผูกข้อมูลของตัวเรานะครับเข้าไปกับตัวตัวไลน์ให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการกรอกข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึงครับนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของเลขประจำตัวบัตรประชาชนนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จากตรงหน้านี้นะครับเรากดตรงตำแหน่งของเข้าสู่ระบบนะครับพอเข้าไปปุ๊บนะครับเราก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับก็แค่นี้เองนะครับระบบหลังบ้านของเราเนี่ยก็จะทำการเช็คนะครับว่าเลขที่โรงพยาบาลของท่านนะครับกับเลขประจำตัวประชาชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงกันหรือเปล่านะครับถ้าตรงกันเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองสดเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เราก็ผูกบัญชีกับเลขที่โรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้จะใช้เฉพาะในส่วนของผู้ป่วยที่เคยมารับบริการที่โรงพยาบาล
ถ้าเกิดไม่ได้ผูกกับบัญชีของโรงพยาบาลก็จะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
general information หรือว่าข้อมูลทั่วๆไปที่
อ๋อ
หลายๆท่านอยากจะต้องการทราบอย่างเช่นวันนี้โรงพยาบาลอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับหรือว่าวันนี้โรงพยาบาลเปิดทำการหรือเปล่าหรือว่ามีผู้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านไหนชื่ออะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะได้ทั้งสองอย่าง
ได้ครับผม
ได้ทั้งผู้ป่วยที่เคยมาใช้บริการโรงพยาบาล และผู้ที่อาจจะอยากจะทราบข้อมูลข่าวสารของโรงพยาบาล แต่ว่ายังไม่เคยมาใช้บริการที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ ครับหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาที่อยากต้องการจะบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะครับก็สามารถบริจาคผ่านทางตัวสวนดอก
อืม ค่ะ ค่ะ
ไลน์ Application ได้เช่นกันนะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้ถามว่าในส่วนของสวนดอกลายตัวนี้นะคะ มีประโยชน์อย่างไร แล้วก็ใช้ทำอะไรได้บ้างอาจารย์หมอคะ
ครับในส่วนของ ไลน์ Application ของโรงพยาบาลนะครับเราก็จะมีประกอบไปด้วยกันหกปุ่มทั้งหมดอย่างที่เราเห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับ
ค่ะ สีฟ้าๆนะคะ
ครับปุ่มแรกนะครับคือข้อมูลเบื้องต้นนะครับซึ่งข้อมูลเบื้องต้นนี้จะประกอบไปด้วยข้อมูลในส่วนของเวลาทำการของโรงพยาบาล
ค่ะ อืม
วันหยุดของโรงพยาบาลนะครับคลินิกเฉพาะทางที่โรงพยาบาลเปิดให้บริการนะครับรายชื่อแพทย์ทุกสาขานะครับเบอร์ติดต่อของโรงพยาบาลแล้วก็ความรู้สำหรับผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ อื
ส่วนเมนูที่สองซึ่งเป็นเมนูที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของการตรวจรักษาก็จะมีประกอบไปด้วยเรื่องของการลงทะเบียนตรวจนะครับเรื่องของการเช็คใบนัดนะครับสมัยก่อนเนี่ยคนไข้มาที่โรงพยาบาลเรามาตรวจห้าห้องตรวจ
ม ค่ะ ค่ะ
ก็มีใบนัดห้าใบหกใบนะครับปัจจุบันนี้ไม่ต้องถือละไม่ต้องถือกระดาษไม่ต้องกังวลว่าใบนัดจะหายละนะครับสามารถดูจากตัวไลน์ได้เลยนะครับในส่วนของคิวรับยานะครับก็สามารถที่จะบอกสถานะเราได้ว่าตอนนี้ยาได้แล้วนะหรือว่าตอนนี้ยากำลังจัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งอยู่ที่หน้าห้องยาตลอดเวลาก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันที่สามคือเมนูบริจาคนะครับก็ท่านก็สามารถที่จะ
ค่ะ
บริจาคผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวใหม่ที่เราเพิ่มเข้ามาคือเรื่องของ COVID สิบเก้า นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
แบบประเมินนะครับว่าท่านมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อพวก COVID สิบเก้า หรือเปล่านะครับแล้วก็ข้อมูลทั่วๆไปเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
COVID สิบเก้า ที่เราอัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ฉุกเฉินนะครับอย่างเช่นท่านเกิดอยู่บ้านคนเดียวนะครับแล้วก็สมมติหกล้มนะครับต้องการเรียกรถฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าต้องการโทรหาโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินสามารถที่จะกดจากปุ่มหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
รวมไปถึง เรื่องของการติดต่อสอบถามนะครับเรื่องของแผนที่โรงพยาบาลนะครับหรือว่าการประเมินความพึงพอใจนะครับแล้วก็ดูคู่มือการใช้งานที่ตรงตำแหน่งของเมนูส่วนช่วยเหลือได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ ก็ทั้งหกปุ่มนี่ก็ถือว่ารวมทุกๆอย่างไว้นะคะข้อมูลต่างๆของโรงพยาบาลไว้นะคะ
ครับ
เพียงแค่คลิกเข้าไปนะคะเราก็จะเจอข้อมูลที่อาจารย์หมอพูดเมื่อสักครู่นี้ครบหมดเลย
ครับ ครับ
นะคะ และเอ่อเมื่อสองวันก่อนอาจารย์หมอคะ เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องของการรับส่งยาทางไปรษณีย์ ซึ่งอาจารย์หมออรินทยาเองก็บอกว่าในส่วนของ ไลน์ Application เนี่ยสามารถเอ่อแจ้งความประสงค์ในการรับยาทางไปรษณีย์ได้ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ได้ครับผมตอนนี้เราก็ขยายการบริการนะครับจากเดิมที่การส่งงานทางไปรษณีย์จะต้องติดต่อผ่านทางห้องตรวจเท่านั้นนะครับตอนนี้เราก็ขยายเพิ่มไปยังสามารถที่จะแจ้งความประสงค์หรือความจำนงผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เช่นกัน
ค่ะ อืม
นะครับ จากใน ไลน์ Application นะครับถ้าเกิดเราเข้าไปที่หน้าของ ไลน์ แอปของสวนดอกนะครับเราก็จะเห็นเราเข้าไปที่ตรงตำแหน่งของการ
ค่ะ
ตรวจรักษานะครับแล้วก็ลงทะเบียนตรวจนะครับกดปุ่มตรงลงทะเบียนตรวจไปปุ๊บนะครับระบบจะเช็คให้ละนะครับว่า
ค่ะ
ว่าตัวเราเนี่ยนะครับวันนี้เราต้องการลงทะเบียนตรวจห้องไหนหรือนะครับเรามีนัดกับห้องตรวจไหนอยู่บ้างนะครับรวมไปถึงว่าเราต้องการส่ง
อืม
ส่งยาทางไปรษณีย์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเราต้องการให้โรงพยาบาลส่งยาให้ทางไปรษณีย์นะครับเมนูจะขึ้นให้เราติ๊กนะครับเราก็เลือกเลยนะครับเหมือนในรูปนี้เลยนะครับเราก็กดเลือกเลยผู้ป่วยประสงค์รับยาทางไปรษณีย์นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บนะครับระบบจะยืนยันก่อนนะครับว่าเป็นยาของห้องตรวจที่เคยมาตรวจวันก่อนคือห้องเบอร์สิบใช่ไหมอย่างเงี้ยครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับพอกดว่าถูกต้องเราต้องการแจ้งความประสงค์รับยาทางไปรษณีย์นะครับ
อ๋อแบบนี้นะคะอืมบนหน้าจอ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระบบก็จะให้เซ็นใบยินยอมนะครับเรื่องของการจัดส่งยานี่เองนะครับแล้วก็ในหน้าถัดไปนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะขึ้นที่อยู่ที่เราจะจัดส่งไปให้นะครับในขั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าผู้ป่วยย้ายบ้านนะครับหรือว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อะไรสามารถที่จะแก้ไขได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่แก้ไขอะไรแล้วนะครับสามารถจะกดปุ่มยืนยันการรับยาทางไปรษณีย์ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นเองนะครับเราก็จะเห็นว่าก็จะเข้าสู่หน้าจอสถานะละนะครับว่าสถานะตอนนี้แจ้งความประสงค์เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นส่งข้อมูลไปเสร็จแล้วทำไงต่อเราก็มาคอยดูเช็คนะครับเช็คดูซิว่าตอนนี้ยาเราถึงไหนแล้วนะครับอย่างเช่นรอการตรวจสอบนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลังจากที่ผู้ป่วยได้แจ้งความประสงค์เข้ามานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีมหลังบ้านของเราเนี่ยนะครับก็จะทำการตรวจสอบนะครับมีการเช็คยาที่คนไข้ได้รับนะครับหรือว่าไปคุยกับทางเภสัชกรว่ายาเนี่ยมีข้อห้ามในการจัดส่งหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรก็ทำการจัดส่งต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ ตามรูปเลย อุ๊ย ง่ายมาก
ใช่ ไม่ยากครับง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ้าเกิดแบบผู้สูงอายุท่านใดนะครับถ้าเกิดไม่ชินนะครับก็สามารถที่จะให้คนในครอบครัวนะครับทำแทนได้ได้เลย
นะคะไม่ยากเลยนะคะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
แล้วระยะเวลาในการที่เราจะต้องแจ้งเข้าไปใน ไลน์ แอปพลิเคชันเนี่ย อาจารย์หมอคะ ต้องอย่างน้อยสักประมาณกี่วันคะ
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้กำหนดนะครับแต่เพียงแต่ว่าหลังจากที่คนไข้แจ้งความประสงค์หรือความจำนงเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะต้องการเวลาประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับเพราะว่าเราจะต้องในส่วนของแพทย์เองนะครับก็จะต้องทำการดูประวัตินะครับว่าคนไข้คนนี้ผู้ป่วยรายนี้สามารถที่จะส่งยาให้ทางไปรษณีย์ได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดส่งได้ไม่มีปัญหานะครับเราก็จะส่งข้อมูลต่อไปยังหน่วยเภสัชให้ทำการแพ็คแล้วก็ส่งต่ออีกทีนะครับซึ่งก็จะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อีกอันนึงคือเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล อาจารย์หมอคะ
ครับ
ในการที่เรากรอกประวัติต่างๆ ประวัติการรักษาของเราเข้าไปในส่วนของสวนดอกลายเนี่ย อันนี้มันมีความปลอดภัยกับผู้ป่วยมากน้อยแค่ไหนอาจารย์หมอคะ
ตรงนี้นี่ในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลผู้ป่วยก็ดีข้อมูลยาก็ดีทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับเราก็มีการเก็บรักษาตามมาตรฐานนะครับเราไม่ได้ส่งข้อมูลทั้งหมดไปฝากไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนี้เราถูกเก็บไว้ตามมาตรฐานของการเก็บรักษาข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจได้นะครับ
ค่ะ ไม่ต้องกลัวข้อมูลรั่วไหลนะคะ
ครับผม ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เราเก็บข้อมูลเป็นความลับไว้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะอ่ะทีนี้หากมีปัญหานะคะ
ครับผม
รู้สึกว่าลงระบบไปละ กรอกข้อมูลไปละ รู้สึกว่ามีคำถามอยากจะสอบถาม หรือว่ามันไปต่อไม่ได้ หรือมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งทำยังไงอาจารย์หมอคะ
สมมุติถ้าไม่ว่าขั้นตอนใดๆก็ตามนะครับตั้งแต่การลงทะเบียนก็ดีการแจ้งความประสงค์ก็ดีหรือว่าการเช็คสถานะหรือว่าตรวจสอบรายการยาเนี่ยถ้าเกิดติดขัดตรงไหนนะครับสามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ที่ศูนย์ประสานงานผู้ป่วยนะครับก็คือโทรติดต่อที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ อืม ค่ะ
ห้า สามนะครับ เก้า สาม หก ห้า สาม เก้า นะครับ ในเวลาราชการนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ศูนย์ห้าสามเก้าสามหกห้าสามเก้านะคะ
สามเก้า ครับ
ก็ถ้าหากว่าตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ add friend นะคะ ก็อยากจะให้ add จริงๆ ถ้าเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลมหาราชเนี่ย ช่องทางนี้สะดวกมากนะคะอาจารย์หมอคะ
ใช่ครับ
คือง่ายครบนะคะ แล้วก็จบอยู่ที่เดียวเนี่ยนะคะ ครบหมดทุกอย่างเลย ใครที่ยังไม่ได้ add ไลน์ขอให้ add ไลน์เลยนะคะ
ใช่ครับ
จะใช้วิธีการ search นะคะ โดยการ search คำว่าสวนดอก Hospital เหมือนที่เราขึ้นให้เมื่อกี้ก็ได้ หรืออีกอันนึงก็คือสแกน คิว อาร์ Code ใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะนะคะ
ได้เลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่แจ้งความจำนงหรือว่าประสงค์ไปละนะครับ
ค่ะ
เริ่มกังวลยายังมาไม่ถึงสักที
ค่ะ
ผู้ป่วยสามารถที่จะดูได้เองได้ด้วย
อ๋อตรวจสอบได้
นะครับ ว่า ว่าตอนนี้เนี่ย
ถึงไหนแล้ว
สถานะของตัวเองเนี่ย อย่างเมื่อกี้เราเห็นหน้าที่เขียนว่ารอตรวจสอบใช่ไหมครับ แต่พอพ้นจากนั้นมีการจัดส่งยาออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นในหน้าตาที่เป็น
อืม
รายการยานะครับ
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นในรูปนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
ตัวอย่างนะครับสำหรับอันนี้คือของคนไข้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะดูตรงการนัดหมายนะครับ เราคลิกเข้าไปตรงการนัดหมายนะครับ เราดูรายการยาที่จะส่งได้เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ว่า ตัวเดียวกับที่เราเคยได้หรือเปล่านะครับ เราก็คลิกไปตรงดูรายการยานะครับ
ค่ะ
ยาก็จะบอกเลยนะครับ
อ๋อมีขึ้นเลย
วันนี้ส่งมาสามรายการนะครับ มีรายการหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม มีอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดดูให้ดีจะมีรูปแว่นขยายอยู่ข้างๆเห็นไหมครับ เรากดเข้าไป
ค่ะ
โอ้ มี มีรูปให้เห็นเลยนะครับว่า
รูปยาขึ้นเลยตรงกันหรือเปล่า
เม็ดแบบนี้รูปร่างแบบนี้ชื่อยาแบบนี้วิธีการรับประทานทำอย่างไรนะครับ
ค่ะอ๋อ
รวมไปถึงว่าในปุ่มด้านบนเราก็จะเห็นปุ่มติดตามสถานะนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
เราก็ดูได้เลยครับว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว แล้วก็เช็คได้เลยว่าใครเป็นผู้รับ
อ
ตัวยาไปื
ม
นะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่อนข้างจะมั่นใจได้นะครับว่าระบบนี้เป็นการตรวจสอบแบบสองทาง ไม่ใช่ว่าเราส่งออกอย่างเดียวเนาะนะครับ
ค่ะ
เราเองก็มีการตรวจเช็คว่ายาที่เราส่งไปให้คนไข้เนี่ยไปถึงหรือยังนะครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้โห ดีมากเลยระบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ add ไลน์ขอให้ add ไลน์เลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็มีคนไข้หลายๆคนของโรงพยาบาลที่ทำการ add friend ไปแล้ว
ครับ
เรียบร้อยนะคะอยากจะฝากถึงคนที่ยังไม่ได้
ครับ
add นะคะ ก็ขอให้ add กันซะนะคะ เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็เป็น
ใช่ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าเกิดบางคนแบบเป็นผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าทำไม่สะดวกทำไม่เป็นนะครับ
อืม
จะขอลูกๆทำให้ได้ไหม สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ
ก็คือเราสามารถให้ใช้เครื่องของลูกนะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนของหรือว่าคนที่ในครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้
ค่ะ
นะครับ
ได้หมดเลยนะคะอ้าวละค่ะ
ได้หมดเลย ทำแทนกันได้นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ภาสกรสวัสดิรักษ์นะคะ ที่มา ติดตามสถานการณ์แล้วก็อัปเดตกับเราในเรื่องของสวนดอก ไลน์ Application ในวันนี้นะคะ ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะนะคะ เอาละค่ะ ติดตามการอัปเดตสถานการณ์ประจำวัน COVID-19 ประจำวันนะคะ ได้ทุกวันจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทางหน้าเพจ Facebook นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ดิฉันและอาจารย์หมอต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ